สวัสดีครับช่วงสายๆนะครับวันนี้พามาเยี่ยมชมแปลง นะครับ ดี เอ็น เก้าแปดแปด นะครับในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร หลายๆท่านคงเคย เห็นสายพันธุ์ใหญ่ๆนะครับ แบรนด์เจ้าตลาด สองสามค่ายที่เป็นหลักอยู่นะครับ ว่ามีความสมบูรณ์มีความสวยแต่วันนี้ผมจะพามาดูว่า แบรนด์ใหญ่ๆกับแบรนด์เล็กนะครับ มีอาการเป็นเหมือนกันครับซึ่งด้วยอาจจะเป็นจากพื้นที่ดินจากตรงนั้นหรือว่า หนอนหรือว่าแมลงนะครับอาการนี้ต้องบอกว่า ทุกสายพันธุ์นะครับรวมถึงแบรนด์ใหญ่ๆเป็นหมดนะครับแต่ผมจะพามาดูว่า ดี เอ็น เราเป็นแล้วอาการมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเรา สู้แบรนด์ใหญ่เขาได้ไหมนะครับนี่ผมพามาดูใน แปลงที่มาดูตรงมุมที่เป็นน้ำแช่แล้วก็มีอาการที่เป็นนะครับก็คือที่เขาเรียกกันที่เป็นพญานาคอะไรเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะฮะ อ่ะเนี่ยครับมาดูครับ นี่ริมๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการที่เป็นจะเป็นส่วนใหญ่เป็นริมๆ อันนี้ตัว ดี เอ็น เก้าแปดแปด นะครับ ผมขออนุญาตให้ดูว่า เทียบนะครับนี่ ฝักอยู่แค่ เข่านะครับนี่เข่า ดูฝักครับเข่าอยู่แค่นี้เองนะฮะ แต่ของเรา ติดนะฮะ ติดนะครับ นี่ครับ เราก็มีเม็ดเต็มด้วยนะครับเรายังไม่แกะเพราะว่าข้าวโพดยังไม่นี่ นี่ครับริมริม นี่ครับ นี่ฝักเลยหัวเข่ามานิดนึงนะครับที่มีอาการเป็น ตอนเล็กเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับดูต้นครับผมจะเทียบให้ดูนี่นี่ นี่ครับขออนุญาตนะครับ หัวเข่า นี่ มีอาการเป็นนะครับ ต้องบอกว่า ด้วยลักษณะที่พื้นที่ดินนะครับ หรือว่าหนอนแมลงนะครับทุกสายพันธุ์เป็นนะครับนี่ครับ เป็นเหมือนกันหมดแต่ว่าผมต้องบอกว่า ดี เอ็น เก้าแปดแปดเรานะครับ ยังมีฝักแล้วก็ผลผลิต ได้นะครับมีฝักติดเต็มนะครับ นี่ครับติดเต็มด้วย นะครับ นี่ครับดู อ่านี่ดูครับ เทียบกับ เข่าผมนี่ครับนี่ นี่หัวเข่านะ ฝักอยู่แค่นี้ฮะ แต่มีติด แล้วก็ติดเต็มด้วยครับนี่ครับ ก็ต้องบอกครับทุกแบรนด์นะครับโดยเฉพาะแบรนด์ใหญ่ๆก็เป็นนะครับ เป็นหมด นะครับเป็นหมด แต่ว่า ของเราเนี่ยครับ ก็ยังไม่ถึงกับเสียหายจนไม่ได้เลยนะครับ นะครับผมต้องพามาดู ก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นกันนะครับ บางคนก็จะโทษ สายพันธุ์นะครับ นะครับ ยิ่งถ้าเป็นแบรนด์เล็กๆนะครับเป็นแบรนด์เล็กๆก็จะโดนมากหน่อย แต่แบรนด์เจ้าตลาดก็ ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับเรื่องการ <laughs> เอฟเฟกต์นะครับอ่าก็ พามาดูกันนะครับพามาดูกันสำหรับตัว นะครับ สายพันธุ์ข้าวโพด แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก ในในพื้นที่ใน ในส่วนที่มันสมบูรณ์ดีนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค เดี๋ยวมาติดตามดูครับ